ใครอยากคลอดก่อนกำหนดยกมือขึ้น อุ๊ย ไม่เอา สวัสดีค่ะ ชมพู่เองค่ะ แหมเวลาใครได้ยินคำถามแบบนี้นะคะ ชมพู่คนหนึงแหละที่ไม่อยากยกมือขึ้นเลยค่ะ ถึงแม้ว่าในใจนะ อยากจะเห็นหน้าลูกของเราเร็วๆก็ตาม คุณแม่หลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนกันค่ะ แต่เชื่อไหมคะ ว่าบางทีเราเองนั่นแหละที่เผลอยกมือขึ้น อะทำหน้าสงสัยไม่เชื่อใช่ไหมคะเอาอย่างนี้ใครมันจะไปเผลอทำได้ ต้องตั้งใจฟังเรื่องนี้เลยค่ะ จากการศึกษาพบว่าคุณแม่ตั้งครรภ์มีสิทธิ์คลอดก่อนกำหนดได้ทุกคน ย้ำนะคะว่าได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าเราเองนี่แหละเผลอทำให้มีอาการคลอดก่อนกำหนด อย่างเช่นทำงานบ้านหนักๆ ยกของหนักๆ อันนี้ก็เสี่ยงค่ะ หรือว่าบางคนมีประวัติคลอดก่อนกำหนด อันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันค่ะ คนที่ทำงานยืนนานๆนี่ก็เสี่ยงค่ะ หรือว่าคนที่ทำอาชีพทำผมช่างตัดเล็บที่นั่งๆยืนๆนานๆก็เสี่ยงค่ะ หรือว่าในภาวะคนที่ตั้งครรภ์ยาก และต้องใช้การรักษาโดยการใส่ตัวอ่อนเข้าไปมากกว่าหนึ่งใบในการทำลูกแฝด อันนี้ก็ยิ่งเสี่ยงหนักเลยค่ะ หรือมีภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์เช่นเบาหวาน ครรภ์เป็นพิษ ความดันโลหิตสูง หรือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะและช่องคลอด แม้กระทั่งคุณแม่ที่มีความเครียด วิตกกังวล ขาดการพักผ่อน ก็มีโอกาสคลอดก่อนกำหนดเพิ่มมากขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่าเราทุกคนมีภาวะเสี่ยงโดยที่ไม่รู้ตัว เรามาเลี่ยงภาวะคลอดก่อนกำหนดด้วยการร่วมกันเซฟแม่ปกป้องลูกที่จะเกิดมาด้วยกันนะคะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว